กาลครั้งหนึ่งซึ่งไม่นานมานี้ มีคุณพ่อใจดีออกรถ Mitsubishi Pajero Sport ตั้งใจจะมอบเป็นของขวัญให้กับลูกๆของพวกเขา ที่จะสร้างประสบการณ์ในการเดินทางเป็นของขวัญให้กับทริปของพวกเขา มาดูกันดีกว่าว่าจะสนุกขนาดไหนค่ะ โอ้โห รถคันใหญ่มากเลยค่ะป๊าป๊า โอ้ดูสิ มีจอทีวีให้ดูด้วยโอ้พี่จะดูการ์ตูนให้หมดเลย ฮ่า และเด็กๆก็ดูมีความสุขกับจอภาพ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ที่มาเพื่อให้ความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง
ส่วนของพ่อจอแสดงข้อมูลการขับขี่ปรับได้ถึง สาม รูปแบบสุดยอดไปเลย
ส่วนแม่ก็ happy กับ Apple CarPlay มากๆ เพราะตอนนี้แม่กำลังเลือกรายการเพลงอยู่นะจ๊ะ เหตุผลอะไรนะที่ทำให้พ่อเลือกรถคันนี้อันทรานเดี๋ยวฝ่ายอัปเดตข่าวสารมิตรแท้มอเตอร์ จะเป็นคนเล่าให้ทุกคนฟังเองค่ะ ก็ดูสิคะด้วยจุดเด่นเทคโนโลยีนะคะของ Pajero Sport ค่ะที่ทำให้คุณนะคะอยากจะสร้างประสบการณ์ไปกับคนที่คุณรักแน่นอนค่ะ เรื่องแรกเลยคือเทคโนโลยีขับเคลื่อนสี่ล้อ เพิ่มความปลอดภัยบนถนนลื่นนะคะ และเมื่อต้องการขับขี่บนเส้นทางแบบออฟโรดนะคะ คุณยังสามารถเปลี่ยนระบบการขับเคลื่อนได้ตามความต้องการเลย และง่ายขึ้นด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมด้วยปุ่มออฟโรดค่ะ โหมดที่ทำให้คุณสามารถเลือกรูปแบบการส่งกำลังขับเคลื่อนยนต์ให้เหมาะกับสภาพพื้นผิวและเส้นทางในการขับขี่เกียร์อัตโนมัติอัจฉริยะมีอัตราการทดได้ถึง แปด สปีด เครื่องยนต์ดีเซล common rail สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า อีกเหตุผลหนึ่งเลยก็คือความปลอดภัยรอบคัน ที่จะทำให้เราเดินทางไปกับลูกๆ อย่างสะดวกสบายด้วย Auto Parking Brake ระบบเบรกมือที่ควบคุมด้วยไฟฟ้าอัตโนมัติเพียงปลายนิ้วมือกด มานี่เลยกล้องมองภาพรอบคัน ระบบเตือนด้านหลังขณะถอยออก ระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว และยังมีระบบล็อกเฟืองท้ายหลังนะคะ ที่จะทำให้คุณพ่อท่านนี้เนี่ยเดินทางได้อย่างมั่นใจสบายใจแน่นอน แม้เจอทางที่ไม่เป็นใจ นอกจากนี้ก็ยังจะมีเทคโนโลยีสุดล้ำ เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน เพื่อเปิดปิดไฟผ่านสมาร์ทโฟน สามารถล็อกรถเปิดประตูรถแถมยังมีการแจ้งเตือนได้ด้วยถ้าพ่อลืมล็อกรถดีมากๆเลย และยังเปิดปิดประตูท้ายด้วยระบบแฮนด์ฟรี และในช่วงระหว่างเดินทางนะคะ ก็ยังมีแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ให้คุณเนี่ยได้ชาร์จโทรศัพท์แบบสะดวกสบายอีกด้วย คันสีแดงที่ทุกคนเห็นกันอยู่ในคลิปนี้นะคะ เป็นรุ่น จี ที Premium นะคะ สี Medium Red นะคะ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ ครบรอบ หกสิบ ปีของ Mitsubishi Motor ประเทศไทย และนี่ก็คือเหตุผลค่ะที่คุณพ่อท่านนี้นะคะ ได้ออก Mitsubishi Pajero Sport นะคะ เพื่อสร้างประสบการณ์ชีวิตให้กับครอบครัวคนที่เขารักนะคะ และก็จบลงด้วยดีค่ะ ทุกคนมีความสุขสนุกสนานกับการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะครอบครอง Mitsubishi Pajero Sport นะคะ คันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ครบครันแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้เลยที่มิตซูมิตรแท้ชุมพรและมิตซูมิตรแท้ระนองค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในช่วงอัปเดตข่าวสารมิตรแท้มอเตอร์ได้อย่างเช่นเคยแล้วนะคะ ซึ่งเราจะนำเรื่องราวของรถนะคะ ไฮไลท์เด็ดๆนะคะ แต่ละรุ่นนะคะ เข้ามาให้ทุกคนเนี่ยได้อัปเดตกันตลอดเวลาแน่นอนค่ะ และวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าใหม่ในชุมพรและระนองพร้อมให้บริการ อยู่ติดโชว์รูมฟอร์ดใกล้สี่แยกปฐมพร